ก็โอเคครับผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านในเช่นเคยนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม nikke กันต่อนะครับกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อ กันต่อนะครับผมชื่อตอนว่า ระหว่างความรู้สึกกับอารมณ์นะผมก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะผมก็ก่อนจะไปดูฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคไปดูกันเลยดีกว่านะผมไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะมาบ้างในตอนนี้ ผมจำไม่ได้นะผมสุ่มมา อ๋อเปปเปอร์นะผมอืม อ่าอากาศดีจังเลยนะ เป็นมาที่ บริการทำความสะอาดรูปปั้นจังเลยค่ะอืม ฉันคิดว่าเรามาเพื่อเยี่ยมชมรูปปั้นแค่นั้นนะเนี่ย ไม่ได้มาทำความสะอาดไม่ได้มาทำความสะอาดสักหน่อยอืม นั่นคือแผนในตอนแรกนะคะแต่ว่า มีคนบอกว่ามันมีรอยเอ่อและค่าของอะไรแปลกๆอืมรอยและค่าของอะไรแปลกๆนะ อืม ฉันเลยอยากจะทำความสะอาดสักหน่อยค่ะ อืมเธอเป็นพยาบาลเหรอใครไม่รู้ เออเธอเผื่อใครที่ไม่เคยเล่นนะเธอ แล้วหลงมาดูนะใครเธอเป็นพยาบาลนะผมเธอไม่น่าจะมา ต้องมาเช็ดอะไรเกี่ยวกับรูปปั้นอะไรพวกนี้นะผมเธอไม่ใช่พวกวิศ เธอไม่ใช่อ่าพนักงานทำความสะอาดอะเออพวกเธอไม่ใช่แม่บ้านหรือว่าเธอไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดนะผมแต่มาทำทำไมเนี่ยเออช่างเถอะ เปปเปอร์นั้นยืนอยู่หน้ารูปปั้นพร้อมกับอุปกรณ์ทำความสะอาดในมือของเธอ <coughs> ไม่ต้องแปลกใจแล้วเสียงผมแปลกๆนะผมไม่สบายอยู่นะ เจ็บคอเจ็บคอ รูปปั้นนี้ทำขึ้นเพื่อรำลึกถึงชาว nikke ที่สละชีวิตในการต่อสู้เพื่อทวงคืนพื้นผิว ท่านเกียรติที่จะต้องเห็นรูปปั้นที่มีความหมาย ตกอยู่ในสภาพเช่นนั้นค่ะ เออเลย เลยขอลงมือทำความสะอาดเองอืมเข้าใจแล้วนะ ขอโทษที่ลากคุณมาด้วยนะคะในวันหยุดนะคะผู้บัญชาการ มาแล้วนะไม่ต้องห่วงอืมฉันว่างอยู่แล้ว อ้าวหมายเลขเจ็ด มาทำอะไรที่นี่นะฮะ โอ้ยายนี่ไม่น่าไว้ใจที่สุดแล้วเนอะ หืม เอเธอร์เหรอ เธอเป็นคนของ เอ็ม อาร์ นี่นะ เครื่องมือทำความสะอาดนี่มันอะไรกันเนี่ย คิดจะเก็บกวาดที่นี่งั้นเหรอ เพื่ออะไรไม่ทราบฮะ เธอนั่นแหละมาทำอะไรที่นี่ฮะเอเธอร์ ธุระส่วนตัวนิดหน่อยเนี่ยอืมธุระส่วนตัวนิดหน่อยนะ ธุระส่วนตัวเนี่ยนะ อ่าจริงด้วยเกือบลืมถามเนี่ย อะไรกัน นายเคยเห็น nikke ที่น่าสงสัยแถวนี้บ้างหรือเปล่า อะไรเนี่ย nikke ที่น่าสงสัยเหรอ เดี๋ยว ที่น่าสงสัยที่เธอว่าน่ะหมายความว่าไง ฉันหมายถึงพิวกิมนะสิฮะ พิวกิมเหรอ พิวกิมเหรอ นายเห็นว่าเขาบ้างหรือเปล่าล่ะ อืม ไม่ไม่เห็น จริงๆแล้วเห็นนะผมเพราะว่า ก็พิลกริมบางคนเขาก็มาบ่อยนำที่ด่านหน้าเนี่ย อย่างเช่นสกาเลตเนี่ยมาบ่อยมากนะผม เซอร์ไว้ก็นานๆนานๆทีนะ ตามาเซลก็นานๆทีนะฮารานก็มาบ่อยนะคนที่มาบ่อยที่สุด มาบ่อยที่สุดน่าจะเป็นอิซาเบลนะผมประมาณนั้น อืมไม่เคยเลยแน่ใจนะ แล้วจะถามไปทำเพื่ออะไรล่ะฮะ ไม่มีอะไรหรอก แค่ข่าวลือว่าเออแค่มีข่าวลือว่าพิลกริมเนี่ยอยู่ใกล้กับรูปปั้นนี้เท่านั้นเอง พิลกริมเหรอ อ่าฉันคิดว่าบางทีน่ะนายจะดูก็ได้นายจะรู้อะไรบ้างก็ได้นะ แต่เมื่อนายบอกว่าไม่เห็นใครทั้งใครทั้งนั้น <coughs> คราวนี้ฉันก็ต้องทำธุระส่วนตัวต่อได้แล้ว อืม ธุระส่วนตัวต่อได้แล้วนะอืมธุระอะไรกันแน่นะผม แล้วมันคือเรื่องอะไรกันแน่ล่ะฮะ อืมแต่แต่ เธอนั้น หยิบขวดใสและแป้งออกมาจากกระเป๋าของเธอ นี่มัน ขวดใสและแปรงเหรอ ทำไม หืม สิ่งที่จะช่วยให้ฉันจับพิลกริมคนนั้นได้ไงล่ะ อะไรวะ เอเธอนั้น ใช้แปรงของเธอนั้นทาของเหลวใสๆลงบนรูปปั้น เดี๋ยวทำอะไรของเธอนะฮะ เรียบร้อย วันนี้ถ้ามีใครมาแตะต้องรูปปั้นนี้แล้วก็ จะทิ้งรอยนิ้วมือติดเอาไว้ด้วย อือหือ แล้วฉันน่ะก็แค่เปรียบเทียบลายนิ้วมือกับพวก nikke ในอาร์ค ถ้าไม่ตรงกับใครแล้วก็ก็แสดงว่าเป็นพิลกริมนั่นแหละ อืม ก็วิธีเธอก็ถามว่าฉลาดไหมก็ฉลาดอยู่แหละ แต่ว่าถึงจะรู้ว่าเป็นพิลกริมก็จริงแต่ก็ไม่รู้คนไหนอยู่ดีนะผม เธอแหละที่เป็นคนทำลายรูปปั้นนี้น่ะ นี่พูดเรื่องของเธอนะฮะ รอยนิ้วมือกับคราบของเหลวน่ะเป็นฝีมือเธอเหรอ โอ้นั่นน่ะเหรอ ถ้าฉันทำแล้วแล้วมันจะทำไมล่ะฮะ นี่คือรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ และเธอน่ะกำลังทำให้เป็นทำให้มันเป็นมลทินนะ ทำเรื่องน่าชังแล้วยังจะมายืนทำท่าไปไม่รู้ไม่ชี้อยู่ได้ยังไงฮะ ใจเย็นก่อนนะ จะเพิ่งสติแตกไปสิ ทำอย่างกับว่าฉันเทของพวกนี้ลงบนหัวเธออย่างนั้นแหละ พูดง่ายๆคือฉันฉันฉันเทของบนรูปปั้นแล้วมันจะเป็นหนักอะไรหัวเธอนะผมประมาณนั้นนะผมโหพูดพูดแบบพูดเข้าใจง่ายๆเนาะ รูปปั้นนี่น่ะ สร้างมาเพื่อระลึกถึง nikke ผู้ล่วงลับทุกคนนะ แต่เธอถ้าฉันเป็นเธอแล้วก็ อืมเอาใหม่ดิบทพูดคนละคนนะไม่ใช่ ถ้าฉันเป็นเธอแล้วก็ฉันคงไม่มั่นใจขนาดนั้นหรอกนะ บอกกันเลยว่ามนุษย์ที่สร้างรูปปั้นนี้น่ะ ก็แค่ก็สร้างเรื่องพวกนั้นด้วยเหมือนกันนั่นแหละ เรื่องไร้สาระทั้งหลายที่เกี่ยวกับ การระลึกถึง nikke ที่ตายไปแล้วน่ะ ก็แค่ทำให้มันดูเป็นพิเศษ และดึงดูดและดึงดูดพวก nikke ให้มาดูให้มาดูก้อนหินเอ่อหินก้อนโตนี้ก็เท่านั้นเอง ถึงจะเป็นงั้นก็เถอะนะ การทำลายรูปปั้นนี้น่ะก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีนั่นแหละ <coughs> ก็ไม่ถูกต้องอยู่ดีนั่นแหละ บางทีผมพูดเร็วไปต้องขออภัยด้วยแล้วกัน เออเธอทำเหมือนกับว่าฉันอะทำไปโดยที่ไม่มีเหตุผลอย่างนั้นแหละ ไม่ได้ฉันพูดเลยไงฮะ ฉันหวังว่านี่จะพาฉันไปเจอกับพิวกิมได้ไงล่ะ และเสียงเอียดเมื่อกี้คืออะไรกันแน่ล่ะ ไม่ใช่ว่าเธอและเธอจะใช้อะไร แต่มัน แต่อ่าไม่ว่าเธอจะใช้อะไร แต่มันก็เป็นการกัดกร่อนรูปปั้นอยู่ดีนะ แล้วไงล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะความประมาทแล้วก็จะเรียกว่าอะไรล่ะ น่าขำนะ เธอก็เป็น nikke นะ แต่ทำไมถึง เธอนั่นแหละที่ตลกเส้นดี ทำไมถึงไม่เข้าใจว่าการค้นหาเบาะแสของพิวกิมเนี่ย สำคัญกว่าการสรรเสริญ nikke ไม่คนที่ตายไปแล้วสิ อืม ผมขอไม่ออกความเห็นแล้วกันเนาะ มันก็แล้วแต่มุมมองคนนะผม ใช่แต่ว่าเธอมาจาก อืมเซราฟินนะ ถ้างั้นอ่ะก็คงจะเป็นหมอสินะ อืม ฟันเฟื่องขนาดนั้น ฟันเฟื่องขนาดนี้ยังแต่ยังไงกันล่ะ จิตใจของเธอน่ะถูกลมพัดครอบงำจนหมดแล้วงั้นเหรอ มันก็มันเป็นเรื่องของศีลธรรมนะ ไม่ใช่อารมณ์ เฮ้ย เธอน่ารำคาญชะมัดเลย ก็ได้ ฉันจะหยุดก็ได้ พอใจหรือยัง แถวนี้ ถ้าที่ฉันรู้แล้วก็ นี่จะเป็นการสมรู้ร่วมคิดของเซราฟิน ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อยนะ อืม พอดีกว่า ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ <laughs> เหมือนผมเลยน้ำเจ็บคอนะ หมอทั่วไปนะมาพูดความไปเรื่อย นี่ ไปเจอกันใหม่นะ หมายเลขเจ็ด ใครไม่รู้ที่มาที่ไปนะว่าทำไมเอ่อตัวละครนี้ถึงได้เรียกแล้วว่าหมายเลขเจ็ดนะผมไปย้อนไปดูที่ อีเวนต์ได้ที่ชื่อว่าเอ่ออีเวนต์ที่ชื่อว่า Wisdom Spring ได้นะผมประมาณนั้น อันนั้นเขาเฉลยอดีตอดีตของพระเอกไปหมดแล้วนะผมประมาณนั้น ก็ไม่หมดหรอกก็ส่วนใหญ่นะผมอดีตส่วนใหญ่ของพระเอก ถ้าเจอใครจากเซราฟินเนี่ยก็อย่าลืมบอกฉันนะ ทำไม และเอเธอร์ก็จากไป คนบางคนนี่ก็คุยด้วยผมไม่ได้นะคะเนี่ย ใจเย็นก่อนเถอะนะเออ เอ๊ะ ดูความเป็นที่นั่นทำไว้สิคะ ฉันยังทำไปโดยที่ไม่ทำความสะอาดให้ให้ด้วยซ้ำ นี่ พับแขนเสื้อแล้วลุยงานกันเถอะนะ คราวหน้าถ้าเจอกันอีกแล้วก็ จะน่าเชียร์กันนะให้สะสมเลยค่ะ อืม จะเจอได้บอกก็ไปดูได้บอกเพราะเธอไม่ค่อยจะว่างหรอก โอเคก็ประมาณนี้เนาะความรู้สึกกับอารมณ์เนาะในตอนนี้ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม